เดี๋ยวเรามาฟังประสบการณ์จากหลวงตาสินทรัพย์กันครับ ว่ายังไง สวัสดีนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเอา สาระน่ารู้เกี่ยวกับที่เขาเรียกว่าภูมิหรือว่าเมืองบังบดมาฝาก ก็พวก นายพรานหรือว่าหาของป่าอะไรเงี้ยจะจะต้องมีคนเคยเจอบ้างแหละ แต่ถ้าผู้ที่มีศีลมีธรรมดีไปก็จะปลอดภัย แต่พวกที่ไม่มีศีลมีธรรมก็อันนี้ก็ต้องระวัง นะครับ
มันเป็นเขาเรียกอะไรนะ เทวดาภูมิบังบดอะที่ต่ำๆหน่อยใกล้ๆกับ มนุษย์เราเนี่ยเป็นเทวดาภูมิ นะที่บ้านชาวบ้านเขาเรียกชอบเรียกว่าบังบด นะที่จริงเป็นเทวดา แต่พวกนี้จะเป็นมิจฉาทิฏฐิก็มีสัมมาทิฏฐิส่วนมาก บังบดเนี่ย เขาจะมีศีล นะ ชอบนิมนต์พระชอบมายุ่งกับพระ คือคล้ายๆว่า บางคนก็จะไม่ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ หลวงตาเนี่ยก็ไม่เคยเชื่อเมื่อก่อน เคยเชื่อหรอก แต่ถ้าเจอกับตัวเองแล้วก็ไม่ต้องถามใครอีก คือมีครั้งหนึ่งหลวงตานั่งสูบบุหรี่อยู่ดีๆเนี่ย อ่ะ อ่ะมีคนเหาะมาเลย ตัวใหญ่มาก ฮะตัว เหาะมาแล้วมาบีบคอ บีบคอหลวงตาเนี่ยกลางวันนะสูบบุหรี่ <laughs> บีบปุ๊บเลย เราก็บอกปล่อยปล่อยปล่อยถ้าไม่ถ้าไม่ปล่อยเนี่ยถ้าถ้าถ้ากูตายแล้วมึงมึงบาปนะอย่างเงี้ยเขาก็ปล่อยปล่อยแล้วก็เหาะไป เนี่ย ถ้าเป็นนิมิตถ้าฝันก็เป็นอีกอย่างใช่ไหม แต่สิ่งที่ได้รู้ตัวนี้ไม่ใช่รู้อย่างอื่น ว่าสิ่งนี้มีอยู่ ทุกอย่างย่อมมีครบเห็นไหมเรากับแช่งปัญญาลงไปตัวนี้ ใช่ไหมเราก็เลยไม่กล้าสร้างบาปสร้างกรรมอีก มันก็เลยหลวงตาเรียกว่ากองเชียร์ เขามาทำให้เราเห็นเพื่อให้เรามีกำลังใจที่จะ พัฒนาตัวเอง นะ พัฒนาตัวเองให้เข้าไปสู่ ความดีความงามในธรรม แต่ถ้าคนไม่เห็นไม่เจอเนี่ย ก็จะไม่เชื่อ ว่านรกสวรรค์บาปบุญคุณโทษอย่างเงี้ยไม่มีอะไรเงี้ย ถ้าไปเจอจริงๆอย่างเงี้ย รับรองว่าเราไม่กล้าสร้างบาปแม้แต่นิดนึง นะคนที่มันสร้างบาปสร้างกรรมอยู่ทุกวันนี้น่าเวทนานัก นะ อ่า เพราะฉะนั้นหลวงตาเนี่ย โอ้โหเจอมาเยอะมาก มีครั้งหนึ่งอยู่เขาลูกที่ว่าเนี่ยหลวงตาท้องเสีย ท้องเสียวันนั้นไม่ไม่ต่ำกว่าสามสิบสี่สิบครั้งวันเดียวอะ ทีนี้ก็มีลูกศิษย์เป็นพระขาวเป็นรองเป็นผอ.โรงเรียนเนี่ย เพราะว่าวันศุกร์ปุ๊บเงี้ยเขาจะ ใส่ชุดขาวแล้วเข้าไปหาหลวงตาเลย นะแล้วเอาบุหรี่ไปถวายหลวงตาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไปของเขาเขาจะไม่ฉันข้าวเลยนะไม่กินข้าวเลย แล้ววันอาทิตย์นนตอนเย็นเขาค่อยจะลงมา ชื่ออาจารย์บรรเจิดครูบรรเจิดคือท่านแกก็ไปหาหลวงตาปุ๊บเงี้ย พอไปคุยกันหน่อยแกก็จะไปไปของแกไปอยู่บนเขา หลวงตาก็จะอยู่กับหลวงตาคนเดียว นะ ทีนี้หลวงตาท้องเสียท้องเสียมากเลยแกก็แบกหลวงตาลงเขา นะทีนี้หลวงตาบอกไม่ต้องวางลงเนี้ย นะ วางลงเนี้ย นะ เพราะว่ามันโอ้โหท้องเสียมากขยับตัวขี้ไหลอยู่ตลอดเวลาอย่างเนี้ย หลวงตาก็เลยไม่ต้องเอาลงไปเขาไม่ต้องเอาไปส่งโรงพยาบาลไม่ต้องเอาไปไหน เอาวางไว้เนี้ยถ้าแกจะนั่งเฝ้าก็นั่งดูว่าหลวงตา ว่าอาจารย์จะตายยังไง นะ แกก็นั่งเฝ้าแกก็ไม่กล้าขัด นั่งเฝ้าอยู่นั้น ตั้งแต่ทุ่มสองทุ่มสามทุ่มเข้าไปถึงตีสี่ นะ หลวงตาก็ดูลมมันอ่อนแรงลงดูว่ามันจะขาดยังไงหลวงตาว่าถ้ามันออกหมดเนี่ยอะไรจะไหลออกอีก นะยอมยอมขนาดนั้นนะ นะขนาดนั้นนะยอมตายเลย แกก็นั่งเฝ้าอยู่ใส่ชุดขาวอาจารย์บรรเจิด พอตีสี่กว่าๆหลวงตาก็ลุกไปอาบน้ำ อาบน้ำอาบท่าตีห้ากว่าๆก็ไปบิณฑบาตได้ ไม่เป็นไรเลย ฮะเห็นไหมใจนี่มันมีกำลังนะ ถ้าเราศรัทธา ไม่ธรรมดา นะ มีหลายครั้งที่ที่ยอม ทำไมหลวงตาเป็นคนขี้กลัวผีแล้วทำไมพักหลังเนี่ยไม่กลัวผี เพราะยอมตาย เพราะเชื่อเรื่องกรรมว่าถ้ามีกรรมแล้วจะไปอยู่ตรงไหนมันก็ต้องได้ยอมก็ต้องรับถ้าไม่มีกรรมเนี่ย นะ อยู่ตรงไหนก็ไม่เป็นไร หลวงตาก็เลยว่ากูจะไม่เป็นหนี้ใครอย่างเงี้ยเอามาเอาเลยมากัดคอพระองค์นี้เลยอย่างเงี้ย ก็ใช้ตัวนี้ยอม ก็เลย สู้ได้ สู้กับใจตัวเองสู้กับความกลัว นะ เพราะกิเลสมันกลัวตาย <laughs> นี่คือพระกรรมฐานทำไมพระกรรมฐานวันนี้คุยกันทำไมพระกรรมฐานพูดอะไรก็เชื่อกันเพราะท่านไม่จริงท่านก็ไม่พูดเมื่อก่อนออกปฏิบัตินะนะ เนี่ยเนี่ยเป็นสัจจะเป็นศีล ศีลถึงสำคัญกว่าชีวิต
วิวยามเย็นนะใครสนใจอยากไปเที่ยวเมืองบังบดก็ ลอง search search ดูนะครับ ก็ลองไปเที่ยวดู